คนอื่นสร้างแม่งเออปวดตับ นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยสร้างอะไรวะ เพิ่งเห็นนะเนี่ยอะไรวะอ๋อทางรถไฟ พักงานขายตั๋ว ใครวะ ใครอะ ใครมา เบิร์นเอาอันนี้เป็นแอดมินอีกคนนะคะเป็นคนฝรั่งเศสค่ะชอบพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นชีวิตจิตใจนะคะ บางครั้งก็ไปก๊อปไทยจาก Notepad มาในเมื่อมันเพราะมันไม่ใช่หรอกอะไรหรอกเพราะมันไม่มี mod พิมพ์ไทยลงแล้วมัน error แล้วมันก็เริ่มบ่นเงี้ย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 นี่อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยฮะ ไอหัวร้อน เออขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษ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 ごめんなさいごめんなさい <laughs> ไม่รบกวนก็ได้วะ แล้วก็จะไปกันที่เมืองอื่นกันเลยแล้วกันเนาะ ฮะอะไรวะนั่น ถ้าเสียงอย่างงี้มันก็แปลกนิดนึงเพราะไม่สบายนะ <sighs> นี่อะไรอะ Wood and Pot กากอย่าไปดูเลย จำไว้ Wood and Pot เจ้าของเมืองแม่งอ้วน Home Zone อ๋อที่ Home Zone ก็เป็น Home Zone ที่อยู่ในเมืองใหญ่อะนะ เปียกดิกโกด เปียกขุดทอง <laughs> ก็คงจะรู้แล้วนะคะว่าเจ้าของมันเพศอะไรกัน ถ้าไม่โปรเทคนี่คือว่าแม่งรวยกันเลยอะค่ะ ขุดทอง ไม่ดูอะให้มาดูเอง ขี้เกียจดูไม่ชอบสีทอง ผมเอ้ยกูย้อนกลับมาทางเดิมนี่หว่าเฮ้ย อะไรเนี่ย อีเตอร์จะเลยอ่านไม่ออก วันนี้ก็จะเป็นอีกเมืองนึงก็สวยๆอ่ะมาดูเองละกันให้มาดูแค่นี้แหละ <laughs> จำกัดพื้นที่หมู่บ้านพื้นที่โซนละ 20,000 เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ราคาหมายถึงว่าหมู่บ้านละ20โซนเท่านั้น แหม โซนละ 20,000 ที่ ไมแลนด์โซนอันนี้ก็สวย ไม่รู้มันไปแอบซุ่มทำตอนไหนอะมาเห็นก็ตอนที่เสร็จแล้วอะ น่ะ ไงล่ะสวยละสิเหมือนก้นเด็กเลยอะ <laughs> สวยใช่ปะล่ะ ไม่ปลูกไผ่ด้วยสัตว์เมืองนี้แม่ง เมืองโจร อย่างน้อยมันก็ได้ปลูกมันก็ไม่ได้ปลูกผักใต้ดินอะ นี่อะไรอะ เฮ้ยทำไมกูกลับมาทางเดิมวะไอ้ ตุ๊ดแลนด์อย่าไปดูเลยกะ นี่อะไรอะ library ห้องสมุดก็พาไปดูแล้ว อันนี้อะไรอะ hotel โรงแรมก็พาไปดูมาแล้วโอ้ Sky Zone ไปดูเอง เหมือนเดิมมาแหละ My Life of City ที่จริงไม่ได้ตั้งชื่อมันว่า My Life City หรอกนะ จะตั้งชื่อว่า Copy City เพราะมัน Copy map ใหญ่ไปหมดเลยอะอย่าง PVP น่ารักนะสิ PVP เล็กๆ ตีกันกระเด็นออกน้ำอะเชื่อกูเหอะ แล้วดูป้ายจาก City ไปเปลี่ยนจาก TN เป็น MLC อีกเพื่ออะไร เพื่ออะไร นี่อะไรอะใช่ไหมเออ ชอบ skin นี้มากเลยอะ เกงใน มันก๊อปช็อปกูไปอีกนั่นไงว่าแล้วแม่งเอ้ย ก็คนไม่เยอะ ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ ถ้ามาดูอ่ะ แล้วเข้ามาเล่นตอนเนี้ย ตอนที่มึงดูจบแล้วอ่ะ อาจจะไม่มี plugin เลือดแล้วอ่ะ พูดถึง plugin เลือด อันนี้เอามาดูใหม่ๆก่อนนะเนี่ย ยังไม่ได้เปิดแบบนี้เลย มีให้เล่นด้วย จำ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 ทาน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 นั้นปื๊ดเนี่ย ความสนุกส่วนตัวให้ใครวะ แนะนำอันนี้ เกมประจำเซิร์ฟ <laughs> ดูใส่หัวว่าหัวมาจากไหนวะ เออใช่ไหมเหอะ พวกที่เห็นนี่ก็จะเป็น แอดมินหมดเลยนะคะ ยังไม่เปิดให้ member มาเชยชมกัน ใช่ปะล่ะ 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 แต่สวยนะเนี่ยชอบ สวยแบบว่าทำแบบเนี้ยค้างมาเป็นเดือนกว่า แล้วจนกูเบื่อแล้วอะจนกูคิดแบบใหม่ออกได้แล้วกูจะทำอย่างอื่นยังไงดีอะ เราจะพาไปดู plugin ที่ก่อนที่เราจะเอาออกกันนะคะ ซึ่งมันทำให้เซิร์ฟ lag มากเฮ้ยมึงทำอะไรกันอะ ขุดภายใต้ดินเหรอ ฮะ ฮะ อะไรปุ่มอะไรอะเอ้ยกดมาเลย <laughs> ดีแล้วกู อะไรนะ พาไปดู spawn เก่าก่อนนะ ก็จะเห็นนี่ไปเยอะแยะเลย ลงไปก็จะเป็น PP อันนี้ PVP เก่า เนี่ยเลือดออก เนี่ย plugin ที่ว่าไม่ได้ออกเลือดออก <laughs> ถ้าเจอคนเมื่อกี้ชื่อโมสแตมนะคะที่เรียกมันว่ากุ้งตุ๊ดค่ะ มันเป็นกุ้งตุ๊ดประจำเซิร์ฟ คนบ้าไม่รู้หัวเธอชิบหายเลย ไม่พอตัวเล็กอีก เป็นผู้ชายด้วยนะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก ไม่รู้ตัวเล็กไปไหน จริงเปล่า จริงเปล่า ฮะ ฮะ เออ นี่อะไรอะ เถิกพ่อง ไอ้เหี้ย มันอยู่ในคอวะสัตว์ รู้ว่ากูด่ามันเถอะ อีกุ้งตุ๊ด ช่างแม่ง ก็ไปเยอะๆเลยนะ นี่แมปเก่าอะนะ อาจจะไม่ได้เห็นกันแล้วด้วย เห็นคำว่า admin board ไหมคะ admin board นี่นี่นี่ admin board นั่นแหละไอ้อ้วนเจ้าของ วูดอะไรนั่นน่ะ เออช่างแม่เหอะ ก็ให้ดูแค่นี้พอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้มาดูเข้ามาดูเองกันจริงๆดีกว่าเนาะจาก TP ทิ้งไว้ให้ IP ทิ้งไว้ให้ ก็บอก IP ไปแล้วอะเนาะ ไปละบ๊ายบาย เผื่อมีคลิปหน้านะ <laughs>